สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ทิปมารีวิวไพ่ให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน จริงๆทิป ซื้อมาไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นสำรับแรกของการที่เป็นหมอดูเลยแหละนะคะเพื่อนๆไพ่นะแม่นมากนะคะ พลังงานแรงมากและแม่นมากด้วย เป็นไพ่สำรับแรกของการเป็นหมอดูรักมากนะคะ แล้วนี่ซื้อมาใหม่นะคะ แล้วเป็นกล่องรุ่นใหม่ด้วย กล่องเดิมจะเป็นแบบเนี้ยใช้จนเยินเลยอะนะคะเพื่อนๆ นี่เลย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เอารุ่นใหม่มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ พลังงานเดี๋ยวมาดูกัน เขาซีลมาดีมาก กล่องรุ่นใหม่ดีมาก แข็งแรงมากนะคะ เราสวยงาม เป็นขอบทองด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน สวยงาม กล่องจะเปิดแบบนี้ นี่มีคู่มือให้ด้วย สวยงามมากนะคะทุกคน คู่มือเป็นภาษาไทยอ่านง่ายนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะได้เป็นการส่วนตัวนะคะ ไพ่สวยงาม กล่องจะประมาณนี้เลย แข็งแรงมากนะคะ สวยงามมาก จากสำนักพิมพ์นิมิตนะคะ ขอบสีทอง พระพิฆเนศ พระคเนศนะคะ พรของการเริ่มต้นสติปัญญา มีทั้งภาษาไทย มีทั้งภาษาอังกฤษให้นะคะ ขอบทอง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ด้านหลังไพ่จะเป็นแบบนี้นะคะ กระดาษสวยงามนะคะ ลื่น ไม่หนามากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่บางมากจนเกินไปมาดูกัน พลังงานนี้ พระพิฆเนศ ท่านท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะ เพื่อนๆที่สนใจแล้วอยากจะดู เป็นไว้เป็นครอบครองนะคะ พลังงานของผีปู่ย่าตายาย คือแม่หมอชอบพลังงานของไพ่มากนะคะ คือมีความแม่นมากอะแม่หมอก็เลยซื้อมาเก็บไว้อีกนะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่แบบว่าทายแม่นมากจริงๆ ให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าแต่ละไพ่มีอะไรบ้าง นะคะ แล้วเดี๋ยวมีเวลาเหลือแม่หมอก็จะสุ่มชะตาให้นะคะ ถ้ามีเวลาเหลือ แนะนำไพ่ให้ได้ให้เห็นกันก่อนนะคะ มีความงดงาม ความหมายชัดเจนนะคะ อ่านง่าย แล้วมีคู่มือเล็กๆให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะ อ่านไม่ได้นะคะ เพื่อนๆเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ คือไพ่เขาจะเป็นพลังงานของความแม่นยำแล้วก็ทักแรง พลังงานของไพ่ค่อนข้างแรง บางคนอาจจะแบบไม่กล้าใจไม่ถึงอะไรเงี้ย แต่แม่หมอโอ้โหชอบมากนะสำรับนี้ เป็นสำรับแรกซะด้วย มีวันให้ด้วยนะคะ พระอาทิตย์ก็จะเปรียบเหมือนกับวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคารอะไรแบบนี้ พระอังคารนะคะ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระพฤหัสเนี่ยแหละนะคะ ความหมาย ไพ่พระพรหม ใครมาดูคลิปนี้ หัวใจของคุณดังพระพรหมเลยแหละนะคะ <laughs> และก็จงรับเอาไปพลังงานของพระแม่ลักษมีความร่ำรวย ความกล้าหาญของพระสกันพระอังคาร ใครโสดสมหวังนะคะ ขอให้แต่งงานได้สมหวังแต่งงาน ใครอยากมีคู่นะคะ พระรามนะคะ เนี่ยแม่หมอชอบนี้แหละนะคะ พระแม่กาลีเนี่ยนะ <laughs> นี่แหละโหดสุดเนี่ยนะ นี่ที่หนึ่งชนะเลิศนะคะ เอาไปเลย มีปัญหาใช่ไหม หนักอกก็แหวกเลยนะคะ อะไรไม่มีอะไรที่จะขวางกั้นได้อีก ทุกปัญหาทุกอุปสรรคแก้ไขได้ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอไพ่พระอินทร์ไพ่ดีนะคะ การควบคุมได้ทุกสภาวะ รักเหนียวแน่นนะคะ สักยันต์ การวางแผนชีวิต พลังงานของนอนลงนะ ชื่อดูน่ากลัว แต่จริงๆอะพลังงานเขาดีนะคะ พระคุ้มครองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสืบชะตา แต่งงานนะคะ บายศรีสู่ขวัญได้เริ่มต้นใหม่ กิจการใหม่อะไรต่างๆนานา ครอบครัวนะคะ เผาพริกเผาเกลือ ร้อนอกร้อนใจ มีคนอิจฉาริษยาสาปแช่ง การสวดมนต์สวดพรนะคะ ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมหรือสวดมนต์ เปิดโชคเปิดลาภให้ดวงชะตาของเรา การสวดถอดถอนเรื่องราวไม่ดีอะไรก็อย่าเก็บเอาไว้นะคะถอนออกไปหรือว่าเคยบนบานศาลกล่าวอะไรต่างๆนานาก็ถอนออกไปนะคะ พลังงานของหมอชีวกมลพัฒน์ ผู้ที่ใจบุญผู้ที่ชอบช่วยเหลือ นางธิดามารสามนางเนี่ยถ้าคุณแบบ มีสติคุณจะไม่โดนนะคะ <laughs> พลังงานของการดำรงตนในศีลธรรมนู่นสามที่นางสามธิดาก็เต้นยุ่งแยกอยู่ตรงนู้นเลยแหละ <laughs> นี่นะพลังงานของการตื่นรู้พยมนะคะไพ่พญายม นี่พลังงานนี้ดีนะคะอำนาจเหนือศัตรู แล้วนี่ก็ข้าทาสบริวารมากมายมีอำนาจวาสนาบารมีพระพรหมหัวใจดังพระพรหมเศรษฐีนวกุลเป็นผู้ที่ร่ำรวย พลังงานของพระศิวะนะคะไปตรงไหนเหยียบย่ำตรงไหนก็ร่ำรวยมั่งคั่งเหลือกินเหลือใช้พระอุปคุตนะคะไม่อดไม่อยากนะคะอุดมสมบูรณ์มั่งมีความรุ่งเรืองในเบื้องหน้ารออยู่แล้วนะคะพลังงานขององคุลิมานเถระและนี่วาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะพูดอะไรใครก็เชื่อพูดอะไรใครก็หลงเดี๋ยวเราจะมา random กันนะคะ เราจะมา random ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นั่นแหละนะคือพลังงานของคุณที่คุณจะได้รับ มาดูกันไพ่จะทักอะไรคุณไพ่จะบอกอะไรกับคุณโอ้โหอะไรที่จะขวางกั้นคุณงั้นหรือไม่มีทางหรอกนะคะพระหนุมานบอกเลยว่าความกล้าหาญคุณจะพบเจอใครสักคนมาแหวกอกในเรื่องของความรักก็ดีหรือความกล้าหาญของคุณนี่แหละผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคได้เป็นอย่างดีไม่มีอะไรที่จะขวางกั้นได้นะคะพลังงานของความจงรักภักดีมีข้าทาสบริวารหรือความเก่งกาจอะไรที่คิดว่ายากแต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจทุกอย่างจะผ่านโล่งอกโปกเนี่ยนะคะ ภูเขาอยู่ในอกเนี่ยยกออกไปเลยเนี่ยแล้วบนภูเขามีเจดีย์ทองคำด้วยเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของความรักอะไรทุกสิ่งใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนี่คือพลังงานของคุณที่คุณจะเบากายเบาใจทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านต่อทุกอุปสรรคที่คุณมีความวิตกกังวลในช่วงเวลานี้นะคะจะเบากายเบาใจ พลังคารสู้สิจ้าถ้าไม่สู้จะผ่านได้อย่างไรนี่แหละคือพลังงานของยอดนักสู้นะคะพลังคารคือความกล้าหาญความชัดเจนพร้อมที่จะปะทะพร้อมที่จะฟันฝ่านั่นแหละพลังงานของผู้จะชนะก็ต้องมีความกล้าหาญนะคะ เลือดนักรบเลือดนักสู้โอ้โหใครที่เป็นคนโสดเทพบุตรบางคนนะคะจะเป็นคู่ที่ดีด้วยนะคู่ที่เป็นคู่บารมีด้วยมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลก็ได้นะคะเกี่ยวกับการทูตการค้าการเจรจาการค้าการขายถูกสั่งการให้คุณประสบความสำเร็จงานใหญ่งานยักษ์งานช้างนะช่วงเวลานี้มีเกณฑ์การได้เดินทางด้วยนะถ้าเรื่องของความรักจะเป็นคู่บารมีเลยทีเดียวนะคะสำหรับเทพอุติง โอ้โหฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอสิ่งใดที่เคยทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปหรือแม้ว่ารู้เท่าไม่ถึงการอะไรก็ช่างอย่าไปยึดอยู่กับอดีตนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยววันพรุ่งนี้มันจะดีเองวินาทีข้างหน้ามันจะดีเองนั่นแหละนะคะอย่าไปยึดติดกับอะไรเก่าๆเรื่องเก่าๆนะคะขอให้เราปรับปรุงและแก้ไขนะคะองคุลิมานเถระเบื้องหน้าคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างไร้ขอบเขตนะคะพลังงานของการกลับตัวกลับตนกลับใจแล้วก็ พลังงานของผู้ที่ในภายภาคหน้าจะเจริญรุ่งเรืองนะคะเหมือนกับดั่งพระองคุลิมานเถระที่ว่าก่อนหน้านี้หลงผิดนะคะไปได้อาจารย์ไม่ใช่ว่าอาจารย์ไม่ดีหรอกอาจารย์ก็ไปมีลูกศิษย์ไม่ดีมายุแยงนั่นแหละนะคะแล้วก็มาให้สั่งการให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ตามเนื้อเรื่องนั่นแหละนะคะหลังจากนั้นเจอพระพุทธองค์ก็มาโปรดนะคะแล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์หลังจากที่บวชแล้วก็ยังโดนเศษวิบากกรรมเห็นไหมคะต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างต้องยอมรับนับถือกฎแห่งธรรมดาที่เราได้กระทำไปกฎแห่งกรรมนะคะมันยุติธรรมเสมอขอแค่ว่าเราตั้งใจทำคุณงามความดีของเราต่อไปเดี๋ยวมันจะดีเองทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักอะไรทุกสิ่งขอแค่ว่าเริ่มต้นใหม่ <coughs> อนาคตสดใสนะคะ ระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะใครที่เล่นของบอกเลยนะคะใครที่เล่นอวิชชาระวังของเข้าตัวนะจ๊ะนะ <laughs> พลังงานของ ผีปอบ เออนะคะหัวกระไดบ้านไม่แห้งหรอกนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามาจีบคนเข้ามาหานะคะ มีคนนับหน้าถือตาในเรื่องของการงาน เรื่องของธุรกิจค้าอยากค้าได้ค้าอยากขายได้ขายจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะเนี่ยพลังงานของแม่ตะเคียนบางคนอาจมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากแม่ตะเคียนหรือว่าจากผู้หญิงนะคะ พลังงานของการที่ถ้าเป็นคนโสดจะเนื้อหอมนะพลังงานของมหาเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของโชคลาภจงรับออกไปนะคะ พลังงานดีจังนะคะเพื่อนๆโอ้โห ยิ่งให้ยิ่งได้ พลังงานของเศรษฐีนวโกฏยิ่งคุณให้คุณยิ่งร่ำรวย พลังงานของหัวใจดั่งพระพรหมของผู้ที่ให้อย่างไร้เงื่อนไข ให้อย่างไม่ได้คาดหวังอะไรนี่แหละพลังงานของการที่จะได้รับกลับคืนมาเต็ม 100%เลยละพลังงานนี้นะคะ เรียกได้ว่าความร่ำรวยจงบังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ พลังงานนี้พลังงานดีๆเหล่านี้เพื่อนๆจงรับเอาไปดีทั้งนั้นเลยนะคะ มีแค่ติในเรื่องของสุขภาพเท่านั้นแหละนอกนั้นดีหมดเลยจงรับเอาไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ